ยำง่าย
ใส่เขาบอกเขาพ่อใส่เลย ฝนตกเด้
กินซอยจุ๊นำกันเด้อครับ มื้อนี้แซ่บๆ บรรยากาศการกินแบบอีสานอ้อยต้อย กินกับอ้ายกับน้องนี่ล่ะ แซ่บๆนำกันเด้อครับ เฮ้ ตับตอนบักใหญ่ๆนี่ ซอยจุ๊ ซอยจุ๊
จับใส่คือเลย มันยังคือเนาะ
ผักก็มี เป็นกะละมังมันว่าพี่ โอ้
ทำท่าแหมนะเขา
ไม้นี่ครับ เบิ่งเนื้อ โอ้ย งามคัก
ก้อนโกโลกะเล
เบิ่งนี่ล่ะ บัดนี้ เอ้ย ไป โอ้ ยำแซ่บๆได้ไหม จวด ตับหวานตอนใหญ่ๆเด้อครับ โอ้ย แซ่บๆ จ้ำแจ่ว จ้ำแจ่ว เอาจัดไปคุณพี่
ไปเบิ่งกันน่ะ
ได้เป็นได
หวาน
ยอดเลยบ่
ไปใส่เนี่ย
โอ้ เอาแม่อีก เอาแม่ได้ ตอนเนี้ย
ตอนไหนมันใหญ่ปวด เออ เอากวน ใส่ลงไป
ข้อยว่าสิพออยู่ได้ ข้อยว่า ยำง่ายบ่
ยำง่าย นุ่ม
ต้องเขาสะอาด น้องพี่ก้อนเขามาใส่เขาเลย ใส่เขาบอกเขาพ่อใส่เลย
อืม
ฝนตกเด้
สุดยอด
นั่นๆๆ ครอบครัว
อ้าว มันพอกินดอก
โอ้ย บ่พอ จักอีกจักคำ
ไปลิ้นลองกัน หวานลงหวานลงคอของมัน
บ่พร้อมเลยมื้อนี้
เอามาวางก่อนมาวาง มาวาง